โอเค ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายโจทย์ และวิธีการแก้ปัญหาเรื่อง Circle Finding นะครับ ข้อ 10591 หรือก็คือข้อ Happy Number นั่นเอง โดยโจทย์นะครับเขาจะให้รับ Input เข้ามาเป็นจำนวนเต็ม n นะครับ แล้วให้เช็คว่าจำนวนเต็ม n นั้นน่ะเป็นเลข Happy Number หรือเปล่า โดยเช็คได้จากสูตรนี้นะครับ ผลรวมของเลขแต่ละหลักยกกำลังสองนะครับ โดยจาก test case แรกนะครับเขารับ input เข้ามาเป็นจำนวนเต็ม 7 นะครับ ก็เป็น 7 ยกกำลังสองนะครับ ก็จะได้เท่ากับ 49 นะครับ แล้วก็เอาเลขแต่ละหลักยกกำลังสองมาบวกกันนะครับ ก็จะเป็น 4กำลังสองบวก9กำลังสองได้เป็น 97 นะครับ ก็จะแปลงตัวเลขอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนเหลือเลขหลักสุดท้ายนะครับ เป็นเลขหลักเดียว ถ้าเลขหลักสุดท้ายนั้นมีค่าเท่ากับ 1 นะครับ แสดงว่าเลขตั้งต้นนั้นเป็นเลข Happy Number นะครับ แต่ถ้าเลขหลักสุดท้ายมีค่าไม่เท่ากับ 1 นะครับ ก็แสดงว่าเลขตั้งต้นนั้นไม่ใช่เลข Happy Number นะครับ แล้วที่ output นะครับ ก็จะปริ้นว่ามีทั้งหมดกี่เคสนะครับ ไล่ไปนะครับ 1 2 3 แล้วก็บอกว่าแต่ละเคสนั้นเลขในแต่ละเคสนั้นเป็นเลข Happy Number หรือเปล่านะครับ ถัดมานะครับจะดูในส่วนของโค้ดนะครับ ก็ในตอนแรกนะครับ ผมจะประกาศตัวแปร input นะครับ เป็นชนิด integer นะครับ เพื่อรับว่ามีในโจทย์ในโปรแกรมเนี่ยครับ จะมี test case ทั้งหมดกี่ชุดที่จะใช้ทดสอบนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวแปร s กับ n นะครับ เป็นชนิดลองๆนะครับ โดยที่ s ใช้เก็บตัวเลข ใช้เก็บค่าตัวเลขในแต่ละชุด test case นะครับ ส่วนค่า n นะครับ ก็เป็นค่าที่ไว้ใช้เช็คหาคำตอบตอนสุดท้ายนะครับ ว่าเป็นเลขที่รับเข้ามานั้นเป็นเลข happy number หรือเปล่า ถัดมาผมก็จะสร้าง loop for นะครับ ให้วนตั้งแต่ i เท่ากับ 1 จนถึง i น้อยกว่าเท่ากับ input และ i บวกบวกนะครับ หมายความว่าให้มันวนว่ามีทั้งหมดกี่เคสนะครับ โดยเริ่มต้นที่ 1 จนถึงเคสที่รับเข้ามานะครับ input ตอนแรก สมมติ input รับเข้ามาเป็น 3 นะครับ ก็จะวิ่งตั้งแต่เคส 1 จนถึงเคส 3 นะครับ แสดงว่ามี input ชุดนี้มีทั้งหมด 3 test case นะครับ ถัดมาค่า s นะครับ ให้รับค่า s นะครับ ก็คือเป็นตัวเลขในแต่ละ test case นะครับ สมมติจากโจทย์นะครับ ผมรับ test case แรกเข้ามาเป็น 13 นะครับ รับเข้ามา 13 นะครับ ผมก็จะมาเช็คว่า 13 นั้น เป็นเลข 1 หลักหรือ 2 หลักนะครับ ถ้าเป็นเลข 2 หลักก็จะเข้าเงื่อนไขนี้นะครับ s มากกว่าเท่ากับ 10 ก็ให้ค่า n นะครับเท่ากับ s เลย ก็จะเป็น 13 ถัดมาก็จะมาเข้า ผมก็จะสร้าง loop while นะครับ มาเช็คเงื่อนไขว่า n นั้นมันมากกว่า 9 ไหม ถ้ามากกว่าก็ให้ทำงานใน loop ข้างล่างถัดไปนะครับทีนี้ในที่นี้ตัวอย่างนะครับ n เป็น 13 นะครับ มากกว่า 9 ไหมมากกว่านะครับ ถัดจากนั้นผมก็จะประกาศตัวแปร 2 ตัวนะครับ เป็นชนิดรองๆก็คือ ans กับ sum นะครับ โดยที่ ans ใช้เก็บค่าของคำตอบที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละครั้งนะครับ ที่พอเข้าสูตรแล้วเปลี่ยนไปในแต่ละครั้งครับ อย่างเช่น เนี่ยครับ ns ปุ๊บเข้าสูตร 10 13 1 เนี่ย พวกนี้นะครับ คือค่า ns ที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละรอบ ส่วนค่า sum นะครับ ก็ใช้เก็บค่าตัวเลขที่เป็นเลขหลักเดียวนะครับ มาจากนั้นก็สร้าง loop while นะครับ เช็คเงื่อนไขว่าค่า n นะครับ มันเป็น0ไหม ถ้ามันไม่ใช่0ก็ให้มันทำงานใน loop นี้นะครับ จนกว่ามันจะเป็น0นะครับ จนกว่า n เป็น0ถึงจะหลุด loop นี้นะครับ แล้วเราก็มา n เป็น13นะครับ ก็จะเป็น sum เท่ากับ13 mod 10นะครับ เท่ากับ3นะครับ ถัดมา ns นะครับ เท่ากับ0นะครับ ผมกำหนดค่า ns เริ่มต้นเป็น0นะครับ ก็จะเป็น0บวกกับ sum คูณ sum ก็เป็น3คูณ3นะครับ เท่ากับ9นะครับ จากนั้นก็ครับก็หาค่า n นะครับ n เท่ากับ13หาร10เท่ากับ1นะครับ นี่นะครับเราก็จะได้ตัวเลขในหลักหน่วยแล้วนะครับ หรือก็คือเนี่ยครับ3กำลัง2เนี่ยครับ เลขตัวเนี้ยครับ เท่ากับ9นะครับ ก็จะจบการทำงานครั้งแรกนะครับ ถัดมา n มันยังไม่เป็น0นะครับ ก็จะทำงานในลูปนี้ต่อยังไม่หลุดลูปนี้นะครับ ถัดมาก็เป็น sum เท่ากับ n นะครับ เป็น1แล้วนะครับ1 mod 10เท่ากับ1นะครับถัดมาหาค่า ns ns เท่ากับ9นะครับ จากครั้งที่แล้วเป็น9นะครับ ค่าเดิมนะครับ จากเลขหลักหน่วย บวกกับ sum นะครับ sum เป็น1นะครับ1คูณ1ก็ได้1นะครับ9บวก1ก็เท่ากับ10นะครับ ทีนี้เราก็จะได้เลขในหลัก10แล้วนะครับ หรือหลักที่2นะครับ ก็คือ1กำลัง2นั่นเองนะครับ มาก็เป็นหาค่า n นะครับ n เท่ากับ1นะครับ หาร10ก็เท่ากับ0นะครับ ทีนี้ n เป็น0แล้ว n เป็น0แล้วก็จะหลุดนี้นะครับ มาเข้าตัวสมการข้างล่างนี้นะครับ n เท่ากับ ns นะครับ ผมให้ n เท่ากับ ns ก็คือ n เท่ากับ10เลยนะครับ ns ในเลขหลักเนี่ยนะครับ ที่หาผลรวมเรียบร้อยแล้วเป็น10นะครับ ก็เป็น10แล้ว แต่ทีนี้ n ยังเป็น10อยู่ มันยังมากกว่า9อยู่นะครับ ก็จะยังไม่หลุดลูปใหญ่ตรงนี้นะครับ ก็จะทำลูปใหญ่นี้ต่อเข้ามา n เป็น10นะครับ n 10 n ไม่เท่ากับ0นะครับ sum เท่ากับ10นะครับ mod 10เป็น0นะครับมา ns นะครับเท่ากับ ns นะครับ ns ตั้งต้นนะครับเป็น0บวกกับนะครับ sum เป็น0นะครับ0คูณ0ก็ได้0นะครับ n 10นะครับ หาร10ก็ได้เท่ากับ1นะครับ n เป็น1อยู่นะครับ ก็ยังไม่หลุดลูปนี้นะครับ ก็ทำงานต่อนะครับ sum เท่ากับ n เป็น1หาร10เอ้ย n เป็น1 mod 10นะครับ ก็ได้เท่ากับ1นะครับ จากนั้น n หาให้ ns นะครับ ns เท่ากับ0นะครับ บวกกับ sum นะครับคูณ sum ก็เป็น1คูณ1ก็ได้1นะครับ หาค่า n นะครับ n เท่ากับ1บวก10 1บวก10เป็น0ได้0แล้วนะครับ ก็จะหลุด loop นี้นะครับ มาเข้าสมการข้างล่างเนี่ยครับ ผมให้ n เท่ากับ ns นะครับ ns ท้ายเป็น1นะครับ เป็น1แล้ว ก็แสดงว่าเหลือเลขหลักเดียวแล้วแปลงตอนสุดท้ายนะครับปึ๊บเป็น1แล้ว มันก็จะหลุด loop การทำงานนี้แล้วนะครับ มาเข้าตรงนี้นะครับ ให้มันปริ้นออกมาว่า n เป็นอะไรเป็น1ถ้า n เป็น1นะครับ เช็คเงื่อนไขนะครับ ถ้า n เป็น1ก็ให้มัน print case นะครับ ว่าเป็นเคสชุดทดสอบที่เท่าไหร่นะครับ เริ่มตั้งแต่1นะครับวนจนถึง input ที่รับมาตอนแรกนะครับจากนั้นก็ปริ้นว่าเลขที่รับเข้ามานะครับ ในเลขตั้งต้นนะครับ ว่ามันเป็นเลข happy number หรือเปล่า จากการที่เราเช็คเงื่อนไขนะครับ ที่คำนวณเมื่อกี้ n เป็น1นะครับ แสดงว่าเลขตั้งต้นที่เราเข้ามา 13 นะครับ is a happy number นะครับ แต่ถ้ามันไม่ใช่1นะครับ ที่เราคำนวณออกมา มันก็จะปริ้นว่า 13 is a unhappy number นะครับมาจะมาเช็คคำตอบในการรันโปรแกรมให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ผมก็จะรับชุดทดสอบเข้ามาสมมุติรับเข้ามา 3 ชุดนะครับ มาตัวเลขชุดแรกที่ใช้ทดสอบนะครับ 13 นะครับ จะเห็นได้ว่า เนี่ยครับ 13 n นะครับ n เป็น 1 นะครับ จากที่เราคำนวณให้ดูนะครับ ในลูปการทำงาน ที่เรา coding ออกมา พอเป็น 1 แล้วมันแสดงว่ามันเป็นเลข happy number มันก็จะพิมพ์ว่า case 1 13 is a happy number นะครับต่อมานะครับ มันก็ยังไม่จบโปรแกรมนะครับ เพราะว่าเรารับ test case ชุดทดสอบเข้ามาทั้งหมด 3 เคสนะครับ จาก test case ที่โจทย์ให้มานะครับ 7 กับ 4 นะครับ 7 เป็น happy number 4 unhappy นะครับ เราก็จะทำการรันให้ดูนะครับ 7 เคสที่ 2 7 เป็นเลข happy number ไหมเลข 1 ใช่นะครับก็เป็นเคส 2 7 is a happy number นะครับ ต่อมานะครับ ชุดเคส test case ที่ 3 นะครับ เลข 4 นะครับ 4 ไม่ใช่เลข 1 นะครับ ฉะนั้นเคสที่ 3 4 ก็จะเป็น is an unhappy number นะครับจากนั้นก็จะทำการจบโปรแกรมนะครับเป็นอันเสร็จสิ้น ต่อมานะครับ ในส่วนถัดมา จะเป็นส่วนของการส่งโจทย์ submit ในเว็บ UVA ให้ดูนะครับ กด submit ครับ เลือกภาษาครับ กดเลือกไฟล์ครับ กด submit ครับ นะครับ เราก็จะมาดู my submission นะครับ นะครับ asset นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ แสดงว่าโปรแกรมข้อนี้เราไม่มีปัญหานะครับ ส่งผลเป็นที่ asset ไปที่เรียบร้อย ผมก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ